สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาวาดช้างที่เป็น scp นะครับ เป็นช้างทดลองหรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งนะครับว่า scp สี่ร้อย นั่นเอง เป็นช้างที่มีความกระหายในเลือดหรือว่าเนื้อของมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่ง scp สี่ร้อย นะครับ ก็จะจัดในหมวดหมู่ของสัตว์ที่เป็น scp นะครับ แตกต่างจากในหมู่ scp ที่เป็นพวกมนุษย์นะทุกคน ซึ่งจะมีความแข็งแกร่งมากกว่านั่นเองนะ เอาละครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาด scp สี่ร้อย กันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะวาดตามผมก็ดูคลิปนี้ไปด้วย และก็วาดไปด้วยได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมวาดเสร็จแล้วนะ ผมก็จะไประบายสีกันเลยนะ คลิปนี้ผมก็จะมาระบายสีให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยสีผิวของ scp สี่ร้อย ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนครับทุกคน เอาละครับ ก็มาถึงขั้นตอนการเก็บรายละเอียดด้วยสีไม้นะครับ ผมก็จะตัดไปตอนที่ผมเก็บรายละเอียดเลย ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ scp สี่ร้อย นะครับทุกคน เรียกได้ว่าเป็น scp ที่เป็นสัตว์ทดลองครับเพียงไม่กี่ตัวนะสำหรับเพื่อนน้องๆคนไหนที่อยากให้ผมวาด scp ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับทีนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย